สวัสดีครับพี่แฟนเพจ Mirage ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถเบนซ์นะฮะตัว ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงนะครับ กับระบบ interface Android ที่มาแรงที่สุดในรถเบนซ์นะครับพร้อมแผ่น touchscreen สามารถ touchscreen ได้ระบบ Android ได้ แล้วก็ไม่กระทบกับระบบเดิมของตัวรถแต่อย่างใดเลยนะฮะคันนี้ติดตั้งในส่วนของกล้องรอบคันนะฮะตัว สาม ดี เอช ดี ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าจอ ตอนนี้ผมเปิดเพลงผ่านแอปพลิเคชัน JOOX อยู่นะครับเป็นเพลง K-pop นั่นเองนะเราสามารถกด home ออกมา แล้วก็ไปใช้งานในส่วนของ แอปอื่นๆได้นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มได้ผ่าน Play Store นะครับ ตัวนี้ เจ๋งๆ ตรงที่เสียบเจ้า dongle ตัวนี้ใส่ซิมไว้นะครับ นี่ นะครับ สามารถออนไลน์ได้เลย ไม่ต้องไป hotspot มือถือใส่ซิมใช้งานได้เลยนะครับ เข้า Google Map นะครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงอ่ะกดหาพิกัดตัวเองก่อนป๊าบเข้าให้นะครับ เมกะบางนา เห็นไหมครับ เจ๋งเลยนะฮะ ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ฟังเพลงไปด้วยนะฮะ แล้วก็ ใช้งานแผนที่นำทางนะครับ ในส่วนของ Google Map ได้อีกนะครับ ถือว่าครบครันมากๆนะฮะ ฟังเพลงอยู่นะครับ ตีกล้องขวานะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของกล้องรอบคันขึ้นมานะครับ ตีกล้องซ้ายนะครับ ก็จะขึ้น มาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ ที่ติดตั้งลงในเบนซ์คันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของเซ็นเซอร์หน้าหลังอีกนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ระบบเจ๋งๆแบบนี้ในรถเบนซ์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทำได้หมดนะครับ ไม่ว่า interface Android กล้องรอบคัน หรือว่าอยากได้ Tweeter สาม ดี เราทำได้หมดนะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่ MIRAGE AUDIO นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ครับ เบอร์โทร ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นะครับสำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ